สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรายังมาเรียนรู้กันในเรื่องอัตราส่วนและร้อยละ ในหัวข้อโจทย์ปัญหาการซื้อขายมากกว่า 1 ครั้ง ตัวอย่างที่ 1 หวานซื้อโทรศัพท์ราคา 22,000 บาท ขายต่อให้โก้ขาดทุน 10% โก้นำไปขายต่อได้กำไร 5% โก้ขายโทรศัพท์ราคากี่บาท จากโจทย์ข้อนี้จะเห็นได้ว่ามีการขาย 2 ครั้ง โดยครั้งที่ 1 หวานซื้อมาแล้วก็ขายขาดทุน และครั้งที่ 2 โก้ซื้อจากหวานแล้วก็นำไปขายต่อได้กำไร 5% นะคะ ทีนี้ถ้านักเรียนเขียนแผนภาพจะทำให้เกิดความเข้าใจได้มากขึ้น การเขียนแผนภาพอาจจะเขียนเป็นสัญลักษณ์วงกลมนะคะ ตอนนี้สีแดงก็หมายถึงหวาน ขายต่อให้สีฟ้าซึ่งหมายถึงโก้ แล้วโก้ก็ไปขายต่อให้สีเขียวนะคะ ทีนี้ตรงในส่วนสีแดง หวานซื้อโทรศัพท์มา 22,000 บาทใช่ไหมคะ แล้วตรงลูกศรที่ชี้ไปทางวงกลมสีฟ้า ก็คือเป็นการสื่อให้เห็นว่าขาดทุน 10% ในส่วนของสีฟ้า โก้ซื้อมาแล้วก็ขายต่อได้กำไร 5% ในส่วนตรงนี้แหละค่ะ เราจะต้องมาคิดจากครั้งที่ 1 ว่าจากข้อมูลครั้งที่ 1 โก้ซื้อราคากี่บาท และครั้งที่ 2 โก้นำไปขายต่อได้กำไร 5% โก้ขายต่อกี่บาท การคิดครั้งที่ 1 หวานซื้อโทรศัพท์ในราคา 22,000 ขาดทุนไป 10% เราก็มาคำนวณนะคะว่าขาดทุนไปกี่บาท 0 ตัด 0 หมดไปใช่ไหมคะ ก็จะเหลือ 2,200 บาท ซึ่งแสดงว่าขายไปกี่บาท ก็ต้องเอาราคาทุนลบออกด้วยราคาที่ขาดทุน ก็คือเอา 22,000 ลบออกด้วย 2,200 ก็จะได้ 19,800 บาท ซึ่งเป็นราคาขายของหวาน แสดงว่าคือราคาซื้อของโก้เพราะฉะนั้นโก้ก็คือซื้อโทรศัพท์มาในราคา 19,800 บาทค่ะ การคิดครั้งที่ 2 โก้นำไปขายต่อได้กำไร 5% ซึ่ง 5% เราก็มาเขียนเป็น 5 ส่วนร้อยของก็คือคูณนะคะ คูณกับทุนคือ 19,800 0 ตัด 0 หมดไป ก็จะได้ 198 คูณกับ 5 ซึ่งคูณกันได้ 990 บาท พอเราได้กำไรแล้วเราก็นำไปบวกกับทุนก็จะได้เป็นราคาขาย เพราะฉะนั้นโก้ก็ขายต่อในราคา 19,800 บวกกับ 990 ก็จะได้ 20,790 บาท เป็นคำตอบค่ะ ตัวอย่างที่ 2 ครีมขายโต๊ะไม้ราคา 3,040 บาท ขาดทุน 5% ถ้าต้องการขายให้ได้กำไร 10% ครีมจะต้องขายโต๊ะไม้ราคากี่บาท การคิดข้อนี้ก็ถือว่ามีการขาย 2 ครั้ง ถึงแม้ว่าครีมไม่ได้ขายต่อให้ใคร แต่มีการคิด 2 ครั้ง โดยครั้งแรก ครีมตั้งราคาขายทำให้ตัวเองขาดทุน 5% จึงมีการคิดครั้งที่ 2 ที่ต้องการจะตั้งกำไร 10% ก็จะต้องหาว่าขายกี่บาทใช่ไหมคะ แผนภาพก็จะแตกต่างจากตัวอย่างแรก เรามาดูกันค่ะ ในแผนภาพจากวงกลมแดงไปวงกลมฟ้าเป็นการคิดครั้งที่ 1 ว่าครีมขายโต๊ะไม้ราคา 3,040 บาท ซึ่งขาดทุน 5% การคิดครั้งที่ 1 นี้จะต้องมาหาคำตอบให้ได้ว่าครีมซื้อโต๊ะไม้มาในราคากี่บาท ต่อมาจึงมาคิดครั้งที่ 2 ว่าถ้าต้องการกำไร 10% ครีมจะขายกี่บาท การคิดครั้งที่ 1 จากที่เราทราบว่าครีมขายโต๊ะไม้ราคา 3,040 บาท ขายขาดทุน 5% การขาดทุน 5% ก็คือเป็นการเทียบกับ 100 ว่าถ้าซื้อมา 100 บาท ขายขาดทุน 5 บาท แสดงว่าขายไป 95 บาทใช่ไหมคะ ทีนี้สำหรับในขั้นตอนนี้เราจะต้องใช้การเทียบบัญญัติไตรยางศ์โดยเราจะต้องนำสิ่งที่โจทย์ถามหรือสิ่งที่เราต้องการทราบไว้ขวามือ เพราะฉะนั้นเราต้องการทราบทุนหรือราคาซื้อของโต๊ะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาราคาทุนไว้ขวามือ เอาราคาขายไว้ซ้ายมือ เป็นดังนี้ค่ะ ครีมขายโต๊ะไม้ 95 บาท จากทุน 100 บาท ดังนั้นบรรทัดต่อไปก็จะต้องเป็นครีมขายโต๊ะไม้ 3,040 บาท จากทุนเท่าไหร่เราก็มาคำนวณใช่ไหมคะ จากตรงนี้นะคะ 95 เอาแม่ 5 มาตัด คู่นี้นะคะ 5 ตัดก็ 515 แล้วก็เหลือ 4 ใช่ไหมคะ พอตรงนี้เป็น 4 ก็ 59 45 ส่วนตรงนี้ 30 ก็ 5 6 30 หาร 4 ไม่ได้ก็ใส่ 0 ตรงนี้ก็จะเป็น 40 ก็ 5 8 40 ใช่ไหมคะ จากนั้นก็ 19 ก็ไปหาร 608 19 1 19 19 ตัดกันได้ 32 จากนั้นนำ 32 มาคูณกับ 100 ก็จะได้ 3,200 ดังนั้นครีมซื้อโต๊ะไม้มาราคา 3,200 บาท การคิดครั้งที่ 2 ครีมต้องการกำไร 10% เราก็ต้องมาหาก่อนว่า 10% เป็นเงินกี่บาทใช่ไหมคะ ตรงนี้เราก็ตัดทอนกันเลยค่ะ 0 ตัด 0 0 ตัด 0 ก็เหลือ 320 บาท แสดงว่าครีมต้องการกำไร 320 บาท เราก็นำไปคิดราคาขายโดยเอากำไรไปบวกกับทุนใช่ไหมคะ ทุน 3,200 ไปบวกกำไร 320 ก็จะได้ 3,520 บาท ก็จะตอบว่าครีมจะต้องขายโต๊ะไม้ราคา 3,520 บาท จากตัวอย่างที่เราได้ศึกษากันไปนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเราจะต้องวิเคราะห์โจทย์ก่อน วิเคราะห์ว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้าง แล้วโจทย์ถามอะไร จากนั้นก็ดำเนินการวางแผนว่าจะคิดขั้นตอนใดก่อนหลัง และเมื่อดำเนินการตามแผนที่วางไว้เป็นขั้นตอนก็จะสามารถหาคำตอบได้ง่าย ถ้าเด็กๆอยากจะเก่งคณิตจะต้องฝึกฝนบ่อยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ